ลงนาม เป็นหลักฐานว่ามาร่วมกิจกรรม งานหล่อเทียนเข้าพรรษาที่วัดท่าสายโทเลขเนาะ
ครับคิดว่า ได้เวลาพอสมควรนะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่าน นายกทองคำสุริยมนตรีนะครับ ได้มาเป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ เชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับพนมมือพร้อมกันนะครับเมื่อประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ครับขอบพระคุณท่านประธานนะครับท่านนายก ทองคำสุริยมนตรีนะครับนายกเทศมนตรีตำบลท่าสายลวดนะครับ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาสเรนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายา ติสรเน สหปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมยังพันเตวิปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมา
แต่ว่าพร้อมนะครับ พร้อมกันนะครับเดินท่านครับเลยครับ พร้อมนะครับ โอเคพร้อมกันสาธุ สาธุ สาธุ ตั้งแต่หนึ่งชุดนะครับสามทางนะครับ
ติสาคะลัง เอวะเมเวตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจโต สัพเพปุเรนตุสัมนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถา
ลาบังโสติกาปายังสุขังมาลัง โยจาวันโนจาโภคังโหติจายาสวะสัตตาวาสาจาโยจาจิ Siddhi bhavantu te. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe.